สี่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมนั่นแหละครับยุคนำการพัฒนาประกาศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะฉบับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นรัฐกำหนดหมดเลยครับต้องพัฒนาอันโน้นพัฒนาอันนี้แต่อุตสาหกรรมอะไรกำหนดหมดเลยครับ รัฐเข้มแข็งมากตอนนั้นคนเก่งๆไหลเข้าไปในภาครัฐหมดนักเรียนทุนนะพอพัฒนาขึ้นมาภาคธุรกิจเติบโตขึ้นนะ รัฐกิจก็เล็กลงใช่ไหมเล็กลงทั้งปริมาณงานเล็กลงทั้งจำนวนคนนะภาคธุรกิจก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมีบริษัทเติบโตขึ้นบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุน ในขณะที่ภาคประชากิจก็เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ขาดการหนุนเสริมขาดแผนภาพที่ชัดเจนว่าจะพาไปอย่างไร ถ้าที่ย้อนกลับไปดูไปดูนะครับประเทศต่างๆในประวัติศาสตร์นะที่สามารถจะเติบโตก้าวหน้าได้อย่างยั่งยืน ภาคประชากิจล้วนแต่ เข้มแข็งทั้งสิ้น นะครับมียุคหนึ่งที่เราคุยกันมากๆผมจำได้ตอนผมเรียนปริญญาโทนี่แหละครับพูดกันมากเลยเรื่องการทำให้ภาคประชาสังคมเข้มแข็งในประเทศไทย และถ้าย้อนกลับมาก็คือมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุโรปนั่นแหละยุโรปก็เคยผ่านแบบนี้แหละครับว่าภาครัฐก็เคยเข้มแข็งนำมาก่อนแล้วภาคธุรกิจก็เติบโตขึ้นในยุคอุตสาหกรรมนะเสร็จแล้วก็พบว่านะพอธุรกิจเติบโตขึ้นก็ไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่ใส่ใจสังคมเลยไม่ดูแลอะไรเลยนะครับก็เกิดการเคลื่อนไหวที่จะ